บทที่ 11 มุกหยีนและหยางโอชิงฐานอาการของเจ้ากำเริบอีกแล้วหรือ หลินตั้งเอ่ยขึ้นด้วยความตระหนกโผก้าวเข้าหาร่างบอบบางที่สั่นสะท้านจากความเย็นเยือกที่กำลังแผ่ทะลักจากชีพจรลับใบหน้างามเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวเขียวคล้ำเพราะความเจ็บปวดเขาแค่ยืนใกล้ยังหนาวสะท้านไปถึงกระดูกเด็กหนุ่มจึงไม่ยากจะคาดเดาระดับความเจ็บปวดของนางเลยข้าจะไปเรียกท่านพ่อหลินยังกล่าวอย่างรวดเร็วไม่ อย่าไปชิงฐานรีบพูดพร้อมกับคว้าแขนหลินตั้งไว้ฝืนความเจ็บปวดเอ่ยว่าไม่มีประโยชน์อีกอย่างหายากนักที่ท่านพ่อจะอารมณ์ดีเช่นนี้โปรด อย่าไปเลยข้าเทนใดใบหน้าของชิงฐานซีเซียวเหมือนคนตายหลินยังรู้สึกเจ็บปวดลึกๆในหัวใจจึงได้แต่กัดฟันพลางพอยักหน้าตอบด้วยระว่าชิงฐานพูดถูกต้องแม้ว่าเขาจะเรียกท่านพ่อมาก็ ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นแม้แต่น้อยมีแต่จะเพิ่มจำนวนคนที่ต้องกังวลมากขึ้นก็เท่านั้นชิงฐานป่วยเป็นโรคหนาวสุดขั้วมาตั้งแต่เด็กหลังจากผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง ความเย็นจะสะสมจนหนาแน่นแล้วปะไทขึ้นภายในร่างของนางส่งผลให้อวัยวะภายในเจ็บไปหมดนางต้องทุกข์ทรมานมานานกว่า10 ปีแม้แต่หลินเสียวเองก็ไม่อาจหาวิธีรักษาหรือบรรเทาอาการป่วยได้ ครั้งหนึ่งเขาเคยพยายามที่จะใช้พลังหยวนเพื่อขับไล่โรคหนาวสุดขั้วนี้สุดท้ายตัวเขาต้องนอนอยู่บนเตียงเกือบครึ่งเดือนเพื่อที่จะต้านอาการหนาวเย็นที่เข้ามาแทรกในร่างกายแทน ดังนั้นเมื่อโรคหนาวสุดขั้วกำเริบขึ้นมาทั้งสามคนในบ้านกลับทำได้เพียงเฝ้ามองชิงฐานเผชิญกับความทุกข์ทรมานตามลำพังหัวใจของพวกเขาแหลกสลายเป็นพันๆชิ้นอย่างนั้นข้าจะพาเจ้ากลับไปที่ห้อง เขาสังเกตว่าร่างกายของชิงฐานเริ่มเป็นอัมพาตจากอาการปวดเขาอุ้มนางขึ้นมาไว้ในอ้อมแขนรีบวิ่งเข้าห้องของนางเหมือนคนบ้าแฮกแฮกเมื่อเข้ามาในห้องของนางได้แล้ว หลินตั้งรีบวางคนป่วยลงบนเตียงอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ลูบแขนของตัวเองรู้สึกหนาวจนแขนชาราวกับว่าถูกแทงด้วยเข็มเป็นพันๆเล่มพี่ตั้งท่านควรจะกลับได้แล้วข้าทนได้ชิงฐานซุกร่างบอบบางของตนใต้ ผ้าห่มพึมพำอย่างอ่อนแรงในขณะที่พูดร่างก็เริ่มที่จะสั่นสะท้านรุนแรงมากยิ่งขึ้นดูเหมือนว่าโรคหนาวสุดขั้วที่เป็นอยู่นี้จะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อเทียบกับครั้งก่อนน่าหนาวเหลือเกิน หนาวมากชิงฐานโผล่หัวออกจากผ้าห่มหน้านางซีดจนเป็นสีขาวกระทั่งเส้นผมยังพราวระยับไปด้วยเกล็ดน้ำแข็ง บทที่ 11 มุกหยินและหยางโอชิง ฐานอาการของเจ้ากำเริบอีกแล้วหรือ หลินตั้งเป็นกังวลเขาผุดลุกผุดนั่งอยู่ข้างเตียงของนาง ทันใดนั้นเขาก็หยุดฝีเท้าลงกัดฟันถอดรองเท้ากระโดดขึ้นบนเตียงเข้าไปโอบกอดชิงถานแน่นผ่านผ้าห่ม ผู้ฝึกยุทธจะมีความเข้มแข็งและพลังชีวิตที่แข็งแกร่ง หลินตั้งหวังที่จะใช้ความอบอุ่นของร่างกายบรรเทาอาการเจ็บปวดของชิงถาน แม้จะรู้ดีว่าการกระทำของตนแทบจะไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น แต่ก็ไม่อาจทนดูชิงถานทุกข์ทรมานจากความเหน็บหนาวไปตามลำพังได้ พี่ตั้งอย่าทำอย่างนี้ เมื่อรู้สึกได้ถึงอ้อมกอดของหลินตั้ง ชิงถานก็รีบห้ามปรามแม้ว่านางเกือบหมดสติจากความหนาวเย็น แต่การเคลื่อนไหวของหลินตั้งทำให้นางฟื้นคืนสติได้บางส่วน นางเข้าใจถึงความรุนแรงของโรคหนาวสุดขั้วในร่างกายเป็นอย่างดี กระทั่งหลินเสียวซึ่งพลังหยวนอยู่ในระดับตี้หยวนจิ้ง ระดับปฐพี ยังยากที่จะจัดการกับโรคนี้ได้ดังนั้นหลินเต้งซึ่งมีกำลังภายในเพียงขั้นสี่เท่านั้น จะทนได้ ไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไร แม้ว่าขากรรไกรจะสั่นกึกๆแต่หลินตั้งกลับกอดชิงถานแน่นอย่างหวงแหน แม้ว่าพวกเขาจะถูกกั้นกลางด้วยผ้าห่มแต่หลินตั้งรู้สึกราวกับว่ากำลังกอดก้อนน้ำแข็งพันปีอยู่ก็ไม่ปาน ความเย็นเจาะกระดูกเข้าไปราวกับมีเข็มนับพันพันเล่มทิ่มแทงร่างกายเขาอย่างไม่ลดละกอดได้เพียงชั่วครู่ร่างกายหลินตั้งก็เริ่มสั่นเกล็ดน้ำแข็งปรากฏบนคิ้วและฟันของเขามันลุกลามขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงจะเจ็บปวดแขนของหลินตั้งกลับยิ่งกอดน้องสาวแน่นมากขึ้นชิงฐานซบหัวลงบนอกของหลินตั้งดวงตาจ้องมองหลินตั้งที่นอนตัวสั่นพลางกัดฟันทนความหนาวเหน็บเมื่อรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นที่ได้รับ น้ำตานางก็เริ่มไหลออกมาจากก้นบึงของหัวใจนางรู้ดีว่าตนเป็นเด็กกำพร้าแต่หลินตั้งกับครอบครัวกลับดูแลนางอย่างดีประหนึ่งว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันขอบคุณพี่ตั้งชิงฐานพึมพำเบาพึมพำเบา ขณะที่นางเริ่มสติพร่าเลือนเปลือกตาค่อยๆปิดลงช้าๆจนวูบหลับไปในที่สุดน้ำแข็งแผ่อาณาเขตไปบนร่างของหลินตั้งมากขึ้นเรื่อยๆสติของเขาเริ่มจะจางหายไปเช่นกัน ทว่าพลันเกิดแรงลมที่แปลกประหลาดขึ้นตรงบริเวณอกของเขา มันค่อยๆดูดซับเอาความหนาวเย็นในร่างกายของเขาออกไปจนหมดความรู้สึกหนาวจนถึงกระดูกถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็ว หลินตั้งค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นพอได้สติ ก็จ้องมองไปยังเกล็ดน้ำแข็งบนแขนที่กำลังละลาย ความงุนงงบังเกิดเมื่อนึกขึ้นได้หลินตั้งรีบแหวกเสื้อตรงที่เก็บซ่อนหินลึกลับไว้ ขณะที่เอื้อมมือไปสัมผัสกลับพบว่ามันมีไอเย็นปกคลุมอยู่บางเบา หินลึกลับดูดซับพลังความเย็นได้หรือนี่ หลินตั้งกระพริบตาปริบๆรอยยิ้มแห่งความยินดีปรากฏขึ้นบนใบหน้านี่เป็นเรื่องไม่คาดฝันมาก่อนเลยจริงๆโรคร้ายที่แม้แต่ท่านพ่อก็ไม่อาจยื่นมือเข้ามาช่วยได้ กลับแก้ปัญหาได้ง่ายๆเพียงแค่ใช้หินก้อนนี้ ในขณะที่หลินตั้งกำลังตื่นตระหนกชิงฐานที่สิ้นสติไปก็เริ่มขยับตัวเบาๆดวงตาของนางค่อยๆเปิดออกช้าๆทันทีที่รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงนางถึงกับอุทานความหนาวหายไปแล้วน่าจะเป็นเช่นนั้น หลินตั้งตอบพร้อมรอยยิ้มเกาหัวเบาๆกล่าวกับชิงฐานตอนนี้อาการของเจ้าคงจะดีขึ้นแล้วรีบนอนเถอะเป็นเช่นนั้นจริงๆพี่ตั้งต้องขอบคุณพี่มากชิงฐานพึมพำเบาพึมพำเบาแก้มของนาง กลายเป็นสีชมพูเปล่งปลั่งขณะที่จ้องมองไปยังใบหน้าของหลินตั้งเราเป็นครอบครัวเดียวกันเจ้าไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำนี้หลินยังยิ้มน้อยๆตบที่หน้าอกตัวเองเบาๆเฉกเช่นชายชาตรี เมื่อเห็นว่าเวลาล่วงเลยจนเป็นยามดึกจึงตัดสินใจที่จะไม่รบกวนชิงฐานต่อรีบโบกมืออำลาแล้วเดินออกจากห้องของนางไปสายตาชิงฐานจ้องมองร่างของหลินตั้งที่กำลังเดินออกไปจากนั้นนางก็นอนคว่ำลงบนเตียง ทว่าสาวน้อยยังไม่อยากที่จะนอนหลับจึงแตะมือน้อยๆไปที่แก้มสีชมพูเปล่งปลั่งเท้าเล็กๆที่ขาวราวกับหยกของนางแกว่งขึ้นลงช้าๆริมฝีปากสีชมพูระเรื่อปรากฏ รอยยิ้มหวานที่ดูเข้ากับดวงหน้างดงามกระจ่างใสของนางยิ่งนักหลังจากออกจากห้องของชิงฐานหลินตั้งวิ่งไปที่ห้องของตัวเองด้วยความเร็วราวกับสายฟ้า เขารีบปิดประตูห้องก่อนที่จะนำหินลึกลับที่ถูกซุกอยู่ใกล้กับหน้าอกออกมาภายใต้แสงไฟปรากฏผลึกสีขาวขุ่นขนาดเล็กเท่าเม็ดถั่วผุดขึ้นมา3 เม็ดจากรอยแยกกลางหิน หลินตั้งหยิบเม็ดผลึกสีขาวทั้งสามขึ้นมาอย่างระมัดระวังขณะที่เขาหมุนมันเล่นบนฝ่ามือเขารู้สึกราวกับว่ามีไอเย็นกระจายเข้าไปในร่างกายตนส่งลึกไปจนถึงไขกระดูกไอ ความเย็นจากเม็ดไข่มุกเหล่านี้เกือบจะเทียบเท่ากับไอเย็นที่แผ่มาจากร่างกายของชิงฐานเว้นแต่ว่าไอเย็นของเจ้าสิ่งนี้ให้ความรู้สึกอ่อนโยนกว่ากันมากสิ่งนี้สินะที่กลั่นออกมาจากความเย็นของร่างชิงฐาน หลินตั้งพึมพำในขณะที่กำไข่มุกสีขาวในมือแน่นไข่มุกเหล่านี้เต็มไปด้วยพลังหยินแต่กลับไม่ได้ให้ความรู้สึกที่รุนแรงเหมือนตอนที่อยู่ในร่างของชิงฐานหากว่าเจ้าสิ่งนี้ สามารถกลั่นออกมาจากร่างของมนุษย์ได้ในทางกลับกันมันก็ย่อมต้องถูกมนุษย์ดูดซับพลังของมันได้เช่นเดียวกันสิแม้ว่าเขาจะยังห่างไกลจากระดับหยวนจิ้งแต่หลินตั้งก็รู้ว่าหลังจากที่ก้าวหน้าเข้าสู่ ระดับหยวนจิ้งแล้วขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการดูดซับพลังหยินที่มีอยู่ระหว่างฟ้าดินเข้าสู่ร่างกายหลังจากนั้นพลังหยินที่ดูดซับจะผสานเข้ากับพลังหยวนที่อยู่ในร่างของผู้ฝึกยุทธ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการโจมตีของคนผู้นั้นให้มากขึ้น เมื่อก้าวหน้าไปถึงพลังหยวนระดับเทียนหยวนจิ้งระดับเทพยุทธแล้วก็ต้องดูดซับพลังหยางที่อยู่ระหว่างสวรรค์และโลกเข้าสู่ร่างกายอีกครั้ง ในที่สุดเมื่อพลังหยินและหยางรวมกันภายในร่างของผู้ฝึกยุทธพลังขั้นหยวนต้านก็จะบังเกิดด้วยเหตุนี้จึงเรียกวิธีฝึกแบบนี้ว่าการฉกชิงหยินและหยางสำหรับพลังหยวนระดับหยวนจิ้งและเทียนหยวนจิ้งแล้ว พลังหยินหยางถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากที่สุดอย่างไรก็ตามระหว่างโลกและสวรรค์นั้นพลังหยินหยางจะถูกแบ่งชนิดไว้เป็นหลายหมวดหมู่แต่ละชนิดจะมีข้อดีและข้อเสียของตัวเองแต่คน ส่วนใหญ่มักเลือกดูดซับพลังหยินหยางโดยตรงจากสวรรค์และโลกเพราะมันเป็นวิธีการที่สะดวกที่สุดทว่าเมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคนพลังหยินหยางชนิดพิเศษในธรรมชาติหาพบได้ไม่ง่ายแล้ว ดังนั้นคนรุ่นหลังจึงค่อยๆอ่อนแอลงไปเรื่อยๆแน่นอนว่าคหบดีบางคนเลือกที่จะดูดซับพลังหยินหยางแบบพิเศษซึ่งมันส่งผลให้พวกเขาเหล่านั้นแข็งแกร่งกว่าไผฝึกฝนในชั้นเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดยิ่งไปกว่านี้ พลังหยินหยางประสิทธิภาพสูงนั้นหากได้ดูดซับระหว่างการฝึกฝนหยวนจิ้งและพลังเทียนหยวนจิ้งแล้วผู้ที่ดูดซับมันจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งถึงขั้นหยวนตันได้เลยทีเดียว ดังนั้นเหล่าคหบดีจึงยอมเสียเงินทองจำนวนมากเพื่อค้นหาพลังหยินหยางชนิดพิเศษเพื่อช่วยให้โอกาสในการบรรลุพลังขั้นหยวนตั้นของพวกเขาสูงขึ้นแม้ว่าหลินตั้งไม่เคยได้พบเจอกับพลังหยินมาก่อน แต่สัมผัสที่ได้รับจากไข่มุกสีขาวนวลนี้ต้องเป็นพลังหยินไม่ผิดแน่และประสิทธิภาพของมันสูงกว่าพลังหยินธรรมชาติที่อาจพบได้ในช่วงของการฝึกตี้หยวนจิ้งและเทียนหยวนจิ้งอย่างแน่นอน บางทีพลังหยินที่มีอยู่ภายในไข่มุกนี้อาจถูกจัดในประเภทเป็นสมุนไพรบำรุงขั้น3หรือสูงกว่านั้นก็เป็นได้และเพื่อที่จะกลายเป็นผู้ที่มีพลังระดับหยวนจิ้งสิ่งนี้มีค่าพอที่จะทำให้ผู้คนมากมาย สามารถแข่นฆ่ากันได้เพียงเพื่อครอบครองมันบทที่ 12 ขั้นที่ 10 มุกหยินเหล่านี้ข้าจะเอามันใช้ในการรักษาอาการบาดเจ็บของท่านพ่อหลินตั้งเลียริมฝีปากเมื่อความคิดนี้ถูกจุดประกายขึ้นในดวงตาเด็กหนุ่มมองความ เข้มข้นของพลังที่มุกหยินทั้งสามปล่อยออกมาในฝ่ามือยามนี้ พลังของหลินเซียวลดลงมาอยู่ในระดับที่หยวนจิ้งหากว่าได้ดูดซับพลังหยินในมุกเหล่านี้ความแข็งแกร่งของท่านพ่อจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเป็นแน่อย่างไรก็ตาม การรักษาอาการบาดเจ็บภายในของหลินเซียวยังคงเป็นสิ่งสำคัญเพราะหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้อีกต่อไปอาการของบิดาก็จะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆทุกวัน ทุกวัน จากนี้ไปข้าจะต้องหาโอกาสให้ท่านพ่อได้ดื่มของเหลวสีแดงจากหินลึกลับนี้ เพื่อว่ามันจะช่วยในการรักษาอาการบาดเจ็บภายในของท่านพ่อได้ ปัจจุบันหลินเซียวต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการบาดเจ็บภายในมาตลอด หลายปีที่ผ่านมาหลินเซียวเพียรออกเดินทางตามหาสมุนไพรบนภูเขามารักษาตัวเอง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นทำได้เพียงประคองอาการให้ทรงตัวเท่านั้น หากอาการบาดเจ็บภายในเหล่านี้ไม่ได้รับการรักษา หลินเซียวอาจจะเป็นอันตรายได้หากต้องดูดซับพลังหยินจากมุกทั้งสามเม็ดนี้ ถ้าท่านพ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนสมัยก่อนแล้วล่ะก็ ตระกูลหลินอาจจะเรียกตัวท่านกลับทันทีเลยก็เป็นได้เพราะหลายปีที่ผ่านมานี้ ตระกูลหลินมีผู้ที่ก้าวผ่านพลังหยวนระดับเทียนหยวนจิ้งเพียงแค่3คนเท่านั้น ในเมืองชิงหยางผู้ที่ก้าวหน้าถึงระดับเทียนหยวนจิ้งอาจถือได้ว่าเป็นชาวยุทธผู้ยอดเยี่ยม คนในเมืองนี้มักถือเอาความแข็งแกร่งของตระกูลจากการนับจำนวนผู้ที่บรรลุพลังหยวนระดับเทียนหยวนจิ้งที่มีอยู่ในตระกูลนั้นๆ ดังนั้นหากหลินเซียวกู้คืนความแข็งแกร่งของเทียนหยวนจิ้งกลับมาได้ ไม่เพียงแต่จะได้ตำแหน่งจอมยุทธผู้แกร่งกล้ากลับคืนมา อุปสรรคต่อความก้าวหน้าในการฝึกยุทธของเขาก็จะหายไปเช่นกัน นี่คืออนาคตที่หลินตั้งหลิวเหยียนและชิงฐานใฝ่ฝันกันมายาวนาน หลินตั้งหัวเราะน้อยๆให้กับความคิดของตัวเองเขาเดินไปหาขวดเล็กๆในห้องใส่มุกหยิน3เม็ดลงไปอย่างระมัดระวัง เขารู้ว่ามุกหยินเหล่านี้สามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับสมุนไพรบำรุงขั้น3หรือสิ่งที่มีค่าทัดเทียมกันได้สบายๆเมื่อจัดเก็บเรียบร้อยแล้วหลินตั้งก็ถอนหายใจโล่งอกทว่าเขากลับรู้สึกเจ็บปวดร่างกายขึ้นกระทันหันแม้ว่าหินลึกลับช่วยดูดไอเย็นของโรคหนาวสุดขั้วจากร่างกายชิงฐานออกไปแล้ว แต่ร่างกายของเขายังคงได้รับผลกระทบจากพลังหยินธรรมชาติจนหนาวสั่นมีไอเย็นเข้ามาในร่างกายข้าความรู้สึกเจ็บปวดในร่างกายของเขาเกิดจากผิวที่กำลังลอกคราบครู่ต่อมาเขารู้สึก ราวกับว่าความปวดเมื่อยได้ลุกลามเข้าไปจนถึงไขกระดูกความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังพยายามทะลวงกระดูกของเขาให้แหลกเหลวเป็นจุณผลัดเปลี่ยนไขกระดูกก่อนหลินตั้งกระพริบตาปริบๆการผลัดเปลี่ยนไขกระดูกเป็นขั้นตอนสำคัญในการบรรลุกำลังภายในขั้นที่5มันช่วยเพิ่มความทนทานของกระดูกของผู้ที่บรรลุการฝึกมิหนำซ้ำยังช่วยเพิ่มพละกำลังและความเร็วเป็นอย่างมาก แต่หลินตั้งเพิ่งจะก้าวเข้าสู่กำลังภายในขั้นที่4ตามการคำนวณของเขาแม้ว่าเขาจะมีของเหลวจากหินลึกลับก็จะต้องใช้เวลาถึง10วันก่อนที่จะบรรลุขั้นนี้ได้แล้วมันเกิดขึ้นตอนนี้ได้อย่างไรถ้าเช่นนั้น มันจะต้องเกิดจากโรคของชิงฐานเป็นแน่หลังจากขบคิดอยู่นานในที่สุดหลินตั้งก็คาดเดาคำตอบสำหรับคำถามของตัวเองได้ฉับพลันความประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเด็กหนุ่มถ้าโรคหนาวสุดขั้วใน ร่างกายของชิงถานส่งผลน่าอัศจรรย์ต่อการสร้างกำลังภายในจริงๆล่ะ โรคหนาวสุดขั้วในร่างชิงถานรุนแรงเกินไป หินลึกลับจะต้องมีการกลั่นกรองเอาความรุนแรงออกไปก่อนและเหลือส่วนที่เป็นประโยชน์ไว้ในร่างกายของข้าเป็นแน่ หลินตั้งขมวดคิ้ว เขาจำได้ว่าหลินเซียวซึ่งพลังหยวนอยู่ในระดับที่หยวนจิ้งยังต้องพักฟื้นนานถึงครึ่งเดือนหลังจากพยายามจะช่วยรักษาอาการของโรคหนาวสุดขั้วให้ชิงถาน ดังนั้นเมื่อเทียบกับตนที่มีเพียงกำลังภายในขั้นที่สี่จะความสามารถจัดการกับโรคหนาวสุดขั้วนี้ได้อย่างไรคงเป็นเรื่องตลกแล้วในเมื่อหาเหตุผลอื่นไม่ได้ก็เหลือเพียงหินลึกลับเท่านั้น ข้าไม่คิดเลยว่าโรคของชิงถานจะส่งผลเช่นนี้ออกมาได้ อีกไม่นานอาการนี้ก็จะกำเริบขึ้นมาอีกครั้งสินะ หลินตั้งพึมพำและเริ่มทะเลาะกับความคิดสกปรกของตัวเอง หากโรคหนาวสุดขั้วนี้กำเริบขึ้นมา ชิงฐานก็จะทุกข์ทรมานอย่างหนักถ้านี่เป็นราคาที่จะต้องจ่ายสำหรับมุไก่มินหลินตั้งเห็นที่จะรับไม่ไหวหลินตั้งระงับความคิดน่ากลัวนี้ลงอย่างรวดเร็ว เขาบิดตัวเล็กน้อยเอนตัวนอนลงบนเตียงดวงตาค่อยๆปิดลง หินลึกลับบนอกเริ่มเรืองแสงจางๆอีกครั้งหลินตั้งเริ่มจะเข้าใจหินลึกลับมากขึ้นทุกที ทุกครั้งที่หลับเขาจะได้มาอยู่ในสถานที่ที่มีแต่ความมืดมิดสถานที่ที่ร่างกายเขาเป็นเพียงดวงจิตนะ ที่แห่งนั้นอาจจะเป็นก้นบึงของจิตใจเขาเองอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จะถูกนำกลับไปยังโลกแห่งความจริงทุกประการท่ามกลางความมืดร่างเงาเรืองแสงและร่างมนุษย์ออกกระบวนท่าแทบจะพร้อมเพรียงกัน จนเกิดคลื่นเสียงคมชัดดังออกมาอย่างต่อเนื่อง หลินตั้งใจจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของเงาเรืองแสง แม้การเคลื่อนไหวเล็กน้อย เช่นการกระตุกหลินตั้งก็จดจำได้จนหมดทุกท่วงท่า หลังจากฝึกมาเป็นระยะเวลานาน หลินตั้งก็ยังไม่สามารถบรรลุขั้นสุดยอดของกำปั้นทะลุฟ้าได้แม้ในความเป็นจริงหลินตั้งจะถือว่าเป็นผู้ที่ฝึกเพลงหมัดนี้ในระดับที่สูงส่ง เพราะเขาสามารถใช้กำปั้นทะลุฟ้าขั้นเก้าได้แล้ว ทว่า ถึงเขาจะเรียนรู้เคล็ดวิชาของเพลงหมัดจากร่างเงาได้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังคงไม่สามารถที่จะสร้างเสียงสะท้อนครั้งที่10ได้เลยสักครั้ง ปังปัง เมื่อเงาเรืองแสงออกท่าสร้างเสียงสะท้อนในครั้งที่9หลินตั้งตั้งสมาธิเพื่อรอคอยเสียงครั้งสุดท้ายทันทีช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขารู้สึกราวกับว่าตนได้กลายเป็นเงาเรืองแสงกลายเป็นเงาที่เคลื่อนไหวอย่างเร่าร้อนในทุกเสี้ยวจังหวะกระทั่ง การเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อยที่สุดก็ยังสลักลงชัดเจนในจิตใจของเขาปัง คลื่นเสียงก้องตามครั้งสุดท้ายดังออกมา ระลอกคลื่นที่ทรงพลังพวยพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเงาเรืองแสง ความแข็งแกร่งของมันร้ายกาจอย่างแท้จริง นั่นข้ารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร ดวงตาหลินตั้งเปล่งประกายสนุกสนาน ในที่สุดเขาก็ได้รู้เคล็ดลับวิชาที่อยู่เบื้องหลัง ขั้นที่10ในขณะที่หลินยังรู้สึกแปลกๆเขาเห็นชัดเจนว่าเงาเรืองแสงใช้การไหลของแรง และค้นพบว่าเสียงสะท้อนครั้งที่10นั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากพลังแขนแต่มาจากพละกำลังภายในร่าง เสียงสะท้อน9ครั้งแรกมาจากภายนอก ในขณะที่ครั้งที่10มาจากภายใน ด้วยการประสานงานที่ดีระหว่างกล้ามเนื้อและกระดูก สามารถทลายขีดจำกัดของเสียงสะท้อนที่9นั่นคือเสียงสะท้อนที่10ของกำปั้นทะลุฟ้า หลินตั้งตัวสั่นด้วยความตื่นเต้น การผสานพลังนี้แม้แต่หลินเซียวเองก็ยังไม่ทราบ ถ้าไม่มีหินลึกลับนี้ หลินตั้งก็จะไม่รู้เคล็ดลับการสร้างเสียงสะท้อนครั้งที่10เช่นกัน กำปั้นทะลุฟ้าขั้น10ไม่ถือว่าอ่อนแอแม้แต่น้อย ตามการคำนวณของหลินตั้งความรุนแรงของมันเทียบเท่ากับเคล็ดวิชาขั้น2ได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าหลินต้งจะยังไม่สามารถบรรลุกำปั้นทะลุฟ้าขั้น10ได้อย่างแท้จริง แต่เขาก็มีความมั่นใจว่าหลังจากที่ได้รู้เคล็ดวิชานี้แล้ว เขาจะฝึกมันจนประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้เขาคิดว่าเมื่อตนเชี่ยวชาญขั้น10แล้ว มันจะกลายเป็นอาวุธสังหารของเขาในภายภาคหน้าที่สำคัญหลินตั้งมั่นใจว่าตนเองสามารถรับมือได้แม้แต่คนแบบหลินหง ที่อยู่เหนือกว่าถึง2ขั้นทั้งในทางทักษะและพลังหยวน ครั้นพอนึกถึงความไร้ยางอายของหลินหง ที่หมายจะบังคับให้บิดาของเขายอม อนุญาตให้มั่นหมายกับชิงฐานความโกรธก็บังเกิดขึ้นในจิตใจของหลินตั้งจนใบหน้า ร้อนผ่าวตอนนี้ข้าแน่ใจว่าจะฟาดเจ้าให้แพ้ย่อยยับได้แน่ๆเจ้าจะต้องอับอายจนไม่กล้าเสนอหน้ามาให้ข้าเห็นอีก หลินตั้งยิ้มเยาะแต่มือกลับปล่อยหมัดที่รุนแรงออกไปอย่างรวดเร็ว เขาวางเท้าไว้ มั่นและเริ่มฝึกอีกครั้งด้วยรู้ดีว่าหลินหงเองก็ฝึกหนักและก้าวหน้านำไปเรื่อยๆดังนั้นเขาจะต้องทำงานหนักต่อไป ปัง ในความมืดร่างของเด็กหนุ่มเคลื่อนไหวรวดเร็วดังลิงลม แม้หยาดเหงื่อพร่างพรมลงบนร่างกายจนเปียกเหมือนเดินตากฝน แต่เขาก็ยังปล่อยหมัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เสียงสะท้อนดังก้องและคมชัดสะท้อนในอากาศไปต่อเนื่อง ข้าจะต้องบรรลุวิชากำปั้นทะลุฟ้าขั้นที่10ให้จงได้